สวัสดีค่ะพบกับดิฉันอาจารย์แป๋วแหวว คันฉ่องส่องชะตา สำหรับคลิปนี้นะคะดิฉันจะมาพยากรณ์ดวงชะตาความรักนะคะประจำเดือนพฤษภาคม 2563 ให้กับชาวลัคนาราศีกุมภ์ค่ะโดยดิฉันใช้หลักการลัคนาตามแบบโหราศาสตร์ไทยนะคะแต่ถ้าคุณไม่ทราบลัคนาคุณก็สามารถใช้ราศีในการรับชมได้เช่นเดียวกันนะคะ สำหรับชะตาชีวิตในเรื่องความรักของชาวลัคนาราศีกุมในช่วงเดือนพฤษภาคม 2563 ตรงนี้นะคะก็จะต้องบอกชาวลัคนาราศีกุมแบบนี้นะคะว่าในช่วงเดือนนี้นะคะคุณจะมีความเหน็ดเหนื่อยนะคะกับสิ่งละอันพละน้อยที่อยู่รอบๆตัวเกี่ยวกับในเรื่องของการงานนะคะทำให้คุณเองนั่นแหละค่ะที่ไม่มีอารมณ์ในเรื่องของความรักนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการดูแลเอาใจใส่คนรักคู่ครองนะคะการเอาอกเอาใจคนรักคู่ครองนะคะหรือแม้กระทั่งในเรื่องของอารมณ์ทางเพศก็เช่นเดียวกันนะคะมันก็ทำให้คุณหดหายไปพอสมควรเลยล่ะค่ะเพราะอิทธิพลของไพ่สิบไม้เท้าตรงนี้นะคะแสดงว่าคุณนะคะจะต้องทุ่มเทกับอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะเกี่ยวกับในเรื่องของการงานนะคะเพื่อให้คุณนั้นรู้สึกมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นนะคะและชาวลัคนาราศีกุมหลายๆคนนะคะจึงห่างจากในเรื่องของความรักไปค่ะเพราะว่าไปสนใจกับในเรื่องของสิ่งรอบตัวอื่นๆนะคะที่เกี่ยวกับในเรื่องของการงานมากกว่าเรื่องของความรักนั่นเองละค่ะ แต่อย่างไรก็ดีนะคะด้วยอิทธิพลของไพ่ King of Pentacles ตรงนี้นะคะถ้าเปรียบเทียบไปแล้วนะคะก็หมายความว่าชาวลัคนาราศีกุมคุณมีโอกาสจะได้รับการสนับสนุนนะคะในเรื่องของการเงินนะคะหรือว่าในรูทางหรือโอกาสต่างๆนะคะอะไรบางอย่างที่ดีจากคนรักคู่ครองเกี่ยวกับในเรื่องของเงินทองก็เป็นไปได้เช่นเดียวกันนะคะ และความรักก็ยังคงมีความแฮปปี้ดีอยู่นะคะคนรักคู่ครองของคุณนะคะจะให้การสนับสนุนคุณนะคะในเรื่องของการเงินการทองนะคะนำโชคดีนะคะเกี่ยว กับลาภผลในเรื่องของเงินทองหรือว่าเป็นในเรื่องของสิ่งดีๆเกี่ยวกับในเรื่องของเงินทองมาให้คุณนะคะ แต่ว่าสิ่งที่ชาวลัคนาราศีกุมจะต้องระมัดระวังนะคะก็คือตัวคุณเองนั่นแหละค่ะที่จะต้องระมัดระวังในเรื่องของการใช้จ่ายเงินนะคะก็ต้องย้ำกันตรงนี้อีกครั้งนะคะเพราะว่าชาวลัคนาราศีกุมจะต้องระมัดระวังเรื่องนี้จริงๆค่ะอย่างไรก็ดีนะคะในช่วงเดือนพฤษภาคมตรงนี้นะคะความรักของชาวลัคนาราศีกุมก็ยังคงไปได้เรื่อยๆนะคะแม้ว่าจะไม่มีอะไรโดดเด่นไม่มีอะไรหวือหวามากนักนะคะความรักก็ยังไม่ได้พัฒนาไปในด้านที่ดีมากแต่คุณก็ไม่ต้องกังวลใจไปนะคะเพราะว่าไม่ได้มีไพ่อะไรเลยนะคะที่บ่งบอกว่าคุณจะต้องเลิกลากับแฟนหรือคนรักของคุณในช่วงเดือนพฤษภาคมตรงนี้ค่ะแต่ก็ต้องระวังนะคะเพราะว่าไพ่ Seven of Wands ตรงนี้นะคะไพ่เจ็ดไม้เท้านี่เป็นไพ่แห่งการเอาชนะค้าคานนะคะและเดือนนี้นะคะก็ยังเป็นช่วงที่ดาวอังคารนะคะโคจรมาทับลัคนาของคุณด้วยนะคะดังนั้นก็ต้องบอกแบบนี้นะคะว่าการกระทำอะไรก็ตามนะคะที่คุณต้องการเอาชนะคู่ของคุณนะคะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของคำพูดหรือการกระทำที่มันเป็นการประชดประชันกันนะคะจะทำให้คนรักของคุณนะคะรู้สึกอึดอัดใจนะคะรู้สึกไม่ค่อยแฮปปี้ค่ะและอิทธิพลของไพ่สี่ถ้วยนะคะก็บ่งบอกไว้เลยนะคะว่าคนรักของคุณจะรู้สึกอึดอัดใจมากนะคะถ้าคุณกระทำกับเขาแบบนั้นนะคะดังนั้นนะคะก็ขอให้คุณระมัดระวังในเรื่องตรงนี้ด้วยนะคะ แล้วก็ไพ่สรุปนะคะเป็นไพ่ Six of Pentacles นะคะไพ่6เงินนี้นะคะบ่งบอกนะคะว่าให้คุณพยายามรักษาสมดุลในเรื่องของความรักให้เหมือนกับตาชั่งอันนี้นะคะ แล้วก็พยายามแบ่งปันนะคะ ให้อภัยกันนะคะ ซึ่งถือเป็นสิ่งที่ดีที่สุดสำหรับความรักของชาวลัคนาราศีกุมในช่วงเดือนพฤษภาคมปี 2563 ตรงนี้นะคะสำหรับชาวลัคนาราศีกุมคนที่มีคนรักหรือมีคู่ครองอยู่แล้วนะคะ ส่วนท่านที่ยังโสดอยู่นะคะ ชาวลัคนาราศีกุม ดาวเจริญความรักของคุณนะคะ ก็คือดาวอาทิตย์นะคะ ได้โคจรไปเป็นมหาอุดค่ะ คนที่ยังโสดอยู่นะคะ ในช่วงประมาณวันที่ 1 ถึงวันที่ 15 พฤษภาคมนะคะ จังหวะนี้ถือเป็นจังหวะที่ดีนะคะ คุณมีโอกาสจะเจอกับคนที่มีฐานะดี มีความมั่นคง หรือว่าตัวเขาเองอยู่บนพื้นฐานครอบครัวที่ดีมาถูกอกถูกใจมาชอบพอคุณนะคะ อาจจะรู้จักกันผ่านทางโซเชียลก็ได้นะคะ คุยกันไปคุยกันมานะคะ ถูกอกถูกใจถูกอัธยาศัยก็เลยชอบพอกันค่ะ เพราะว่าดาวเจ้าเรือนของคุณนะคะ ก็คือดาวอาทิตย์ที่เป็นดาวเจ้าเรือนคู่ครองนะคะ ได้โคจรไปเป็นมหาอุดนะคะ แล้วก็ไปอยู่กับดาวพุธค่ะ ซึ่งดาวพุธกับดาวอาทิตย์นั้นนะคะ หมายความว่าคุณน่าจะได้เจอกับคนที่มีการศึกษาดีนะคะ แล้วก็ยังโคจรไปอยู่ร่วมกับดาวมฤตยูแล้วก็ดาวเกตด้วยนะคะ ซึ่งแน่นอนค่ะว่ามีโอกาสจะเจอกันผ่านทางโซเชียลมีเดียโซเชียลเน็ตเวิร์กนะคะ แต่สิ่งต้องระวังนะคะ เพราะอิทธิพลของไพ่สี่ถ้วยนี้นะคะทำให้คุณนะคะอาจจะเจอกับความรักที่มันผิดฝาผิดตัวได้นะคะ คนที่คุณรู้สึกดีกับเขานะคะ แต่ว่าเขาก็ไม่รู้สึกอะไรพิเศษกับคุณนะคะ ส่วนคนที่คุณนะคะไม่ได้รู้สึกดีกับเขานะคะ เขารู้สึกดีกับคุณ คุณก็พยายามไปหาข้อบกพร่องในตัวเขานะคะทำให้ความรักมันไม่ลงตัวนะคะทำให้มันไม่ตรงกันในเรื่องของสเปคนะคะ หรือเรื่องของความคิดต่างๆนะคะดิฉันก็พยากรณ์ไปตามการโคจรของดวงดาวแล้วก็หน้าไพ่นะคะ ที่เปิดมานะตรงนี้นะคะ ก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกุมนะคะ คุณลองไปพิจารณาดูนะคะ ว่าใครที่มาชอบพอคุณและคุณก็ชอบพอเขานะคะ ก็ลองศึกษาดูใจกันดูนะคะ อาจจะเป็นโอกาสที่ดีก็ได้นะคะ สุดท้ายนี้นะคะอาจารย์แป๋วก็ขอให้ชาวลัคนาราศีกุมทุกท่านนะคะ มีความสุขสมหวังในเรื่องของความรักนะคะ และหากคุณชอบคลิปพยากรณ์นี้นะคะ ก็ช่วยกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้อาจารย์แป๋วด้วยนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้อาจารย์แป๋วขอลาไปก่อน สวัสดีค่ะ